สี่นิสัยที่คุณจะต้องหยุดทำถ้าหากไม่อยากเป็นฝ้า ทราบไหมคะว่าผู้หญิงอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดฝ้าโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าคุณอาจจะเกิดความเข้าใจผิดในการดูแลตัวเองในการปกป้องตัวเองที่เกิดจากฝ้า มาดูกันนะคะว่า สี่ ข้อนี้ที่อิ๋วจะบอกนะคะ มีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ ผู้หญิงชอบคิดว่าไม่ทากันแดดหรอก เพราะว่าไม่ได้ออกจากบ้านเลี้ยงลูกอยู่แต่บ้านทำงานอยู่แต่ในร่มทำงานอยู่ในแต่ออฟฟิศนะคะ แต่หารู้ไหมนะคะว่าฝ้าเนี่ยเกิดกระตุ้นจากรังสี ยู วี ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี และ ยู วี ซี ที่เกิดจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือต่างๆ ก็ทำให้คุณนะคะเกิดฝ้าได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ที่เป็น ยู วี จะไปกระตุ้นเซลล์ผิวของคุณให้ผลิตเม็ดสีที่เข้มขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะเกิดการอักเสบข้างในใต้ผิว คุณก็เป็นฝ้าได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเองนะคะควรจะใช้กันแดดให้เป็นนิสัยเลยค่ะ ข้อสองนะคะ คือผู้หญิงจะชอบคิดว่าหน้าเราดีอยู่แล้ว ไม่ต้องบำรุงอะไร ผิวก็ดีนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะคะ เพราะว่าผิวที่ขาดการบำรุง หรือไม่บำรุงเลย ก็จะมีโอกาสเกิดฝ้ากว่าคนที่บำรุงผิวเป็นประจำ เพราะฉะนั้นใครสวยและหน้าดีอยู่แล้ว ให้บำรุงต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะสำหรับคนที่อยากจะสวยเร็ว ขาวเร็ว ผิวใสเร็วนะคะ แล้วก็ไปใช้ครีมที่มีสารสเตียรอยด์หรือครีมที่ลอกหน้า ครีมกัดหน้าที่ทำให้หน้าขาวใสภายใน สามวัน เจ็ด วัน ครีมพวกนี้นะคะทุกคนมีส่วนผสมของสเตียรอยด์หรือสารประหลอด หรือสารที่ไปทำร้ายผิวของเรา เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราใช้มันจะขาวใสค่ะ แต่ถ้าเราหยุดใช้นะคะ ผิวเราจะเห่อขึ้นมา จะตามมาทั้งสิวและฝ้า ความเข้าใจผิดตรงนี้ทำให้หลายๆคนหน้าพังไปแล้วค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ สำหรับผู้หญิงที่ทานฮอร์โมนคุมกำเนิด ในส่วนนี้นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับการที่เราจะเกิดฝ้าด้วยนะคะ เพราะฮอร์โมนของเรามีการขึ้นการลงไม่สม่ำเสมอ จึงมีโอกาสเกิดฝ้าได้ง่าย เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการคุมกำเนิดและต้องทานฮอร์โมน ควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะเลือกอาตัวฮอร์โมนหรือยาคุมกำเนิดให้เข้ากับตัวเรามากที่สุด เราก็จะเสี่ยงกับการเกิดฝ้าได้น้อยที่สุดค่ะ ถ้าคุณหยุดนิสัยทั้งสี่ข้อที่อิ๋วพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ คุณก็จะรอดพ้นจากการเป็นฝ้าค่ะ หรือในเคสที่แย่ที่สุด คุณอาจจะเป็นฝ้าแต่เป็นน้อยที่สุด ถ้าใครที่เป็นฝ้ามาแล้วนะคะ ลองปรับนิสัยไม่ทำสี่อย่างอย่างที่อิ๋วพูดมานะคะ ฝ้าของคุณก็จะจางลง ผิวของคุณก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมหาผลิตภัณฑ์ดีๆ เพื่อมาบำรุงผิวและทานวิตามินให้ผิวเราสวยจากภายใน ทานประเภทสารสกัดจากเมล็ดองุ่น หรือ antioxidant นะคะ เพื่อให้ผิวของเราแข็งแรง เราจะได้ไม่เกิดฝ้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อิ๋วไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย